สวัสดียามแลงทุกคน พามาเที่ยวฟาร์มที่อุดรอีกค่ะ มาเยี่ยมหลานๆ นกกระจอกเทศ มาดูเจ้ากระจอกเทศเต้นรำกันทุกคน สวัสดี หัวกลางปีพืบพืบสวัสดี ทำอะไร เออกลางปีลูกทำอะไร เร็ว หัวละหัวละนกกระจอกเทศนั่น ขนกำลังปงหญ้าขนย่างโซ่ความงามบรรยากาศยามแลงพี่น้อง ที่จังหวัดอุดรธานี อำเภอไชยวานเนาะ นกกระจอกเทศเขาเลี้ยงฟาร์มเพชรฟาร์มนกกระจอกเทศ ฟาร์มวัวงามควายงามยังก็ว่าไปดูเด็กๆลูกหลานเล่นหล่อน เข็นหญ้าไปงัวควาย นกกระจอกเทศมาแล้วทุกคน มันดูคนขี่กินโน่นกินนี่กันคุณ กินอีหยังล่ะนะฮะ กินหยังกับบ่รู้นะ มานี่มามา เร็ว ดูเจ้าของถิ่นพี่น้องเจ้าถิ่นนี่เนี่ยเจ้าถิ่นที่ได้ตอดนี่พี่น้องบ้าง พวนย่านไปแย่งเพื่อนกินข้าวพี่น้องเจ้าถิ่น เจ้าถิ่นมาแล้ว สวัสดีทุกคน มึงดู นี่ดังลานพากันไปตัดหญ้าเมาหญ้ามาเข็นรถขึ้นมาอีกลูกเข็นรถขึ้นมาอีกเออยกมาตั้งตะกร้ามานี่เห็นบ่เลิกเรียนมาก็ช่วยพ่อแม่ทำงานทำการนี่กล้วยงามพี่น้องกล้วยน้ำอ่ะกินกินลูกกินกินให้อิ่มน้ำสำราญ
ไม่ได้ทีอะไรทำไม
กินให้อร่อยกินให้แซ่บๆคนเขาเพิ่นมึงดู
อะไรไม่รู้ไม่รู้
เขาเพิ่นงามงาม นะคือ เขามันขัดกัน เออหน่อยหน่อย
อยากวาดย่าควายแบบแบบว่า feel feel แบบสวนสัตว์อะ
อ่า อุ้ยตาย
อยากวาดแบบ feel สวนสัตว์อะ
ที่ลมพี่น้องด้วย
ก็ไปลูกกินอะไรเออมันลินข้างไม่เรียนไปกูเสียแล้ว
อันหลาน กล้วยงามตัวเท่าไหร่ตัวนี้ลิง
บ้าน แสนเท่าไหร่ไม่รู้
นี่
ฮัลโหลมาเก็บรถไฟกัน
อืม
กันเลยนะ
ไอ้สองตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะ
อันนี้โคเรียนี่ดาวทอง
เออตัวเท่าไหร่แม่มัน ไอ้แม่มัน โคเรียเรียโคโลเกีย ไอ้ตัวนี้ที่ว่าแสนแปดแสนหกใช่ไหมอะไรนะแสนเท่าไหร่นะ
ไม่รู้
เอา อะไรมาดมหัวมือแม่ทำไม
เข้าไปเลยอันนี้ก็เข้าไป
ตอนนั้นถามเท่าไหร่แสนแปดไม่ใช่บอกที่พ่อบอกตัวนั้น
จะใช่
ตัวนั้นสองสองแสนใช่ไหม ตัวงามงามพี่น้องเลยกล้วยงามเขาเจ้า เหลือมอันหนาอึ้งลึงอยู่พี่เดียวคนมันดูถอยดูให้แม่ไปดู ถอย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 
ให้ดูให้ให้แม่มาเข้าไปหน่อย
ไป
แฮ่ติดกับดักแล้วโคเรีย
โอ้จะไล่ตัวไหนให้ไล่ตัวไหนนี่ โอ้ให้ไล่ตัวเล็กเข้า อืม
มันสุดรวดเกิน
ป่ะ
น้ำเขาเรียกมันลมอ่ะ
อีตัวนี้นะคือตัวผู้พี่น้องหน้างามงามเกี่ยมงามหลายผู้งามหลายนี่มาหาแม่จับหน่อยค่ะมาให้แม่จับแน่ ให้แม่จับแน่
หน้าเหมือน
บ่หนามันงามมันผู้งามถ้าเป็นคนนี่ก็ผู้งามพี่น้องหนาเขางามงามตางาม มาลูกมาอืมอืม มาให้แม่จับเร็วๆหวงตู่อยู่พี่น้องสูงเงาเข้าดีให้เป็นคนกับเปิดกวด Miss Universe เลยพุ่นอ่ะ ควาย Universe Miss Universe buffalo นี่พี่น้องผู้งามสูงเงาเข้าดีตาสวยหน้าสวยมากเลย
ไปเรียกตัวนั้นมาหน่อย
ลูกของตัวนี้บ่นี่
ใช่ครับตัวนั้น
ไอ้ตัวนั้นลูกของตัวนี้ตัวงามเนาะหน้ามันสวยมากเลยนะตามันคมหน้าคมมาก ครับ
ไปเย็นรถติดลม
เอาไปเอาขึ้นมาลูก นี่
ไป
ค่อยๆวิ่งค่อยๆไล่มันไปเปิดแม่เปิดประตูให้แม่
ไม่ไล่มันมาก่อน
อ๋อ จะหัวคุ้ยค่ะพี่น้อง มีทั้งหมดกี่ตัวนี่
สิบห้าตัว
สิบห้าตัวพี่น้อง
ตอนแรกมีสิบเจ็ดขายไปสอง
ขายไปสองใช่ไหม ขายไปนานหรือยังนี่
เพิ่งขายไปปีที่แล้ว
ว่าตัวเท่าไหร่ตอนขาย
ได้ สามหมื่น
อ้าวห้วยคือได้สามหมื่นคือถูกตัวน้อยมันบอก
เป็นควายเนื้อ
โอ้คุ้ยเนื้อสันพี่น้อง
อันขายตัวเล็กมัน
ขายตัวเล็กเป็นคุ้ยเนื้อ ถ้าคุ้ยงามก็สิราคาหนักพี่น้องราคาหลักแสน คุ้ยเนื้อมันมากันกินหญ้าได้กินหญ้าขึ้นมา ถ้ารอแซ่แล่ฟังผลสิราคาหนักนี่คุ้ยงามตัวนี้ ราคาสองสามแสนค่ะเจ้า เบิ่งนู่นเบิ่งหน้า อะไร สวัสดี อะไรผุนบ่เคยเห็นมันดมเฮ็ดหน้าเพเวเพเวอยู่ หน้าเพเวอยู่ บรรยากาศมาเยี่ยมร้านอีกฟาร์ม ฟาร์มงัวฟาร์มควายฟาร์มนกกระจอกเทศ ตรงหน้าก็เจ้าสิปลูกหญ้าในเนาะแล้วก็เฟื่องตันตุนไว้อันนี้ว่าไก่เอามาแต่ใส่ไก่
ไก่ ไก่แล้วก็ยัง
ไก่เอาใครมาให้
อ่าน้องไปตลาดนัดแล้วเห็นไก่ที่เขาไป ทาสีอ่ะ
เออก็เลยอยากได้ไก่มา
ใช่
แล้วมาตัวเดียวเนี่ย กับไอ้เจ้าของถิ่นหานนะแอดแอดแอดนะ หืมเบิ่งหน้าสโลเซเลเพิ่นบ่เคยเห็นนี่พี่น้อง ควายงามตัวละสองแสนกว่าเพิ่น นี่ฟังนี่สิอยู่นี่เอาลูกมันอยู่พุ่นเนาะ อยู่นี่อยู่คอกนี่ฟังนี่ ถ้ามาดูควายงามตัวละสองแสนก้นนอกเพิ่นสิใหญ่เด้พี่น้องบ่ก้นท้ายสิใหญ่ เบิ่งหน้าสลอสเลเพิ่นหากินหญ้าเด้ หากินหญ้าบ่อีหล่าลูกหากินหญ้า อืมอีหล่าคือจะท่วมให้หยังนี่เพิ่นบอกเออพุ่นน่ะก้นดากโน่นเพิ่นสิใหญ่เนาะ ตัวละสองแสนกว่า งาม แต่ตัวเบิ่งถ่ายมันก็เหมือนควายธรรมดาแต่ว่าเขาจะสิมีวิธีดูเด้มองก้นท้ายก้นเพิ่นเนาะท้ายก้นเพิ่นสิ อันตรงโหนกเพิ่นสิคว่ำลงคล้ายๆจักสิว่าคือควายป่าแถวแอฟริกาบ่ก็บ่แม่นพี่น้องเอ้ย ก้นเพิ่นสิลงตุนๆสิแตกต่างอิหยังอีหล่ะ หืมผู้ฮู้เด้อีหล่าผู้ฮู้ผู้ฮู้ของแม่
อ้าวเอาลงไป
กลับมาว่าดิ กลับมา อ้าว เอาไปแล้วพี่น้อง ร้านขนหญ้ากันไปให้งัวควายงาม เร็ว <laughs> เอาเร็ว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  ถ้าเขา คือเก่าเอาใส่ไม้ด้วยไม้ใส่ เร็วเร็วลอง เอาลองแม่เร็วเร็ว เป็นแฟนเอาไม้ใส่ด้วยไม้ใส่
ตมองเอาไว้
โอ้สิจ้างไปหมอลำเลย
สลายก็ต้องหัวใจถ้าเจ็บพอใจ
หอดจ้า
เชื่อเอาหักหักเบิดใจ
หันหน้ามามองเนี่ย
เอา อาจจะถอยออกมา
เร็วเร็วเร็ว
ตอนนี้
เป็นแฟน
ขึ้นมือมัน
จับมือนักร้องเนี่ยจับมือนักร้อง เอา
สมองเอาไว้